Happy New Year ปี 2567 ปีมะโรง ปีมังกรทอง ปีแห่งความเติบโต มั่นคง แข็งแรง แข็งแกร่ง น้ำนะคะ อิทธิมาทองใหม่ นักธุรกิจตำแหน่ง Senior Director คลับเงินล้าน ขออวยพรให้บริษัท PolyHERB Network จำกัด จงประสบความสำเร็จ ขับเคลื่อนองค์กร นำพาให้กับนักธุรกิจทุกท่านประสบความสำเร็จกันทุกคนเลยนะคะ ขอให้ท่านประธานดรสุภัตราแปงกริยา และท่านประธานทองเปลวศิริพรพิทักษ์จงมีความสุข คิดหวังสิ่งไหนขอให้สมดั่งใจปรารถนาทุกประการ ขอให้ผู้บริหารและพนักงานบริษัท PolyHERB จงทำสิ่งไหนก็ขอให้ได้ดั่งหวังนะคะ ขอให้พี่น้อง PolyHERB ทุกท่านนะคะ จงประสบความสำเร็จ ปีนี้เรามาร่วมไม้ร่วมมือจับมือไปด้วยกัน จับมือไปสู่โลกอนาคตที่ยิ่งใหญ่ จับมือไปด้วยความอบอุ่น ทำงานกันให้สนุกและมีความสุขในบ้านที่อบอุ่นที่ชื่อ PolyHERB แล้วเราเติบโตประสบความสำเร็จไปด้วยกัน สวัสดีปีใหม่ค่ะ